อันนี้ครับคู่ที่2ของรายการครับนี่กำลังไหว้ครูอย่างสวยงามเลยครับฝ่ายแดงคือเพชรบ้านซ่งม.ราชภัฏอุบลนะครับฝ่ายน้ำเงินอาราสวอริเออร์มวยไทยครับคู่นี้มหาเวทค่อนข้างใหญ่เหมือนเดิมครับ149 ปอนด์นะครับ
เพชรบ้านซ่งนี่ยืนมวยดีนะครับแต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบก็โต้ด้วยแข้งขวาหนักๆแรงๆนะครับอารัตนั้นสูงยาวค่อยๆขยับเข้าไปอันตรายนี่ก็หมัดขวานะครับทิ่มตรงๆนี่ถือว่าหนักแรงใช้ได้นะครับมันยังไม่เข้าจุดโฟกัสแหละครับยังคงขยับต่อเนื่องอารัตพยายามจะเบียด ทิ้งขวานะครับ ดูว่าเพชรบ้านซ่งต้องใช้จังหวะฝีมือความเป็นมวยนี้เข้ามาช่วยแหละครับ ออกซ้ายออกขวาแล้วก็มีแข้งขวาโอ้โหมาแล้วครับหนักๆแรงๆเกี่ยวได้ยังคืนไม่ได้แล้วครับอารัต เอาละครับต้องใช้ความใหญ่นะครับชนอย่างเดียวแล้วนะครับอารัตนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปเตะขวาต่อยขวาโดนเข้าไปก็ทำท่าออกอาการไม่ดีเหมือนกันนะครับเพชรบ้านซ่ง แต่ก็ยังทนได้นะครับอาศัยจังหวะแหละครับมีแข้งขวาสกัดมีหมัดมีศอกแต่ว่าจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้อารัตนี่โดนแข้งขวาเข้าไปเอียงไปตามแข้งเหมือนกันเลยครับโอ้โหชายโครงนี่แดงเป็นปื้นไปหมดแล้วครับ
โอ้มีช้ำๆแดงๆครับ แถบใหญ่เหลือเกินครับไม่ใช่ปานนะครับพลิกแข้งครับ <laughs> จังหวะนี้ แกทั้งเกี่ยวทั้งลากมาครับ เล่นเอาเสียหลักก็จ้ำบ้าลุกขึ้นมาลุยกันต่อครับ แข้งขวาเตะจ่อไปหมัด 1-2 คืน แยกมาครับลุยต่อครับ หมัด 1-2 เตะขวาเข้าไปสับเข้าไปสับเข้าไปอีกเอา อยู่ห่างอยู่ห่าง อยู่ในนี้การทำงานของแข้งครับข้างในดีกว่าแม้แต่เหลี่ยมสุดท้ายครับ เหลี่ยมสุดท้ายมีลูกเก๋าครับจับเทไปได้เพชรบ้านซ่ง
โอ้โหดูครับ มาแต่อาราสแกก็ไม่สนครับชนโอ้ยนี่ครับมาโดนกวาดล่างเสียหลักนิดหน่อยไม่สนครับ ดู มาหาเรื่องเบียบติดชิดในเข้าไปครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่3นี่แลกกันสนุกเลยนะครับสถานการณ์คู่นี้นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับได้เก๋านะครับหักเหลี่ยมบิดล้มลงไปนะครับมาดูว่าอารัตเองทำท่าจะลุกช้าแต่ก็ยังเดินตลอดเพชรบ้านซ่งมีแข้งขวานี่แหละครับออกหนักๆแรงๆในจังหวะจับบิดล็อกไปไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับทีมงานที่สั่งเดินอย่างเดียวนะครับอารัตพยายามจะเบียดเข้าไปนี่แหละครับหมัดขวาเตะขวามาแล้วนะครับหยุดไม่ได้โอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกเอาละครับพลิกผันอีกแล้วนะครับสถานการณ์โอ้ชุดนี้ทำได้ดีเลยครับ
โอ้ พยายามพยุงตัวเองขึ้นมาครับ แล้วนับถึง8แล้วพอดีกว่าครับ ชัยชนะนี้ครับ เส้นด้วยสีข้างครับแดงเถือกเลยครับโดนเข้าไปหลายแข้งครับแต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยครับ ซี่โครงเกือบหักแต่กลับมาได้นะครับ จบยกที่2นะครับชัยชนะเป็นของจบยกที่3นะครับ ชัยชนะเป็นของอารัตวอริเออร์มวยไทยครับ
เดี๋ยวดูครับโอ้โหเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างครับ มาเตะเขาอยู่ดีๆครับโอ้โหดู นี่ครับต้องชื่นชมอาราสเลยครับแม่แกไม่ท้อครับไม่ท้อครับมาก่อนครับแข้งนี้แล้วก็นี่ครับศอกครับศอกครับมาโดนไปเริ่มซึมเริ่มซึมครับเพชรบ้านซ่งแล้วก็โอ้โหชุดใหญ่ๆแม่มาเต็มๆเลยครับ ดูครับมาเดี๋ยวนี้นักชกชาวต่างชาติการออกอาวุธนี่ นี่แหละครับโอ้โหทั่วทุกทวีปทั่วทุกประเทศเลยครับมาเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ นี่ครับ โอ้โหทำผลงานได้ดีทั้งคู่แหละครับ